ก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง My N Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้ผมจะมาทำการ1-1กับอาเลนอันดับ 3 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยตัวละครที่ผมจะเอามา1-1ด้วยกันเนี่ยก็คือตัวละครของ Veres กันนะครับ ก็กติกาก็จะมีว่าห้ามบอกของ roam แล้วก็จบเกมได้ก็จบเกมไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือก skill แป๊บนึงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเจออาเลนเนี่ยมันควรเลือก skill ไหนดีเนาะ ผมก็ไม่ใช่คนหนึ่งที่ว่าจะเก่ง1-1ด้วยไง ก็ไม่รู้ว่าควรเอา skill ไหนไปดี ถ้าเอาอันนี้ไปนี่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนี่ย มันได้แค่ลดเกราะเองไง เอา sprint ไปก็ไม่น่าได้ เพราะงั้นโดนอาเลนล็อกขาก่อนแน่เลยถ้าเอา sprint ไป โอเคครับ ก็เข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมจะขอตั้ง set item สักนิดนึงเนาะ เพราะว่าเจออาเลนเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะควรออก item ไหนดีเนาะ ก็ลองใช้เซตนี้ดูคิดว่าน่าจะได้อยู่
In 3 seconds.
ถ้าอยู่ในพุ่มแล้วเนี่ยนะฮะอยู่ในพุ่มจริงด้วย แต่เลือดแทบไม่ลดเลย ต้นเกมยังต่อกันไปก่อน ยังไม่มีอะไรทำ ก็มาดิครับอ่าฮ่าอย่างนี้ตานะ บอกเลย เวลาเล่นเนี่ยผมจะเล่นแบบทิ้งระยะห่างไว้สักนิดนึงเนาะ ปั่นไปหนึ่งรอบ ถ้าเขาพุ่งมาเนี่ยผมจะผลักออกเลยนะ ปั่นไปหนึ่งรอบ เฮ้ย skill ไม่โดนเลย แต่กี้ถ้าโดนนี่น่าจะไม่รอดนั่นแหละ โอเค ต้นเกมเรายังได้เปรียบอยู่นะครับว่า ตัวอาเลน เนี่ยมัน
I kill for a living.
ต้นเกมยังมันไม่น่าแรงเท่าไหร่อะ ก็ผมจะต่อป้อมไว้ก่อนเนาะเพื่อที่จะบังคับที่ให้เขาจะมาเคลียร์ creep นะครับ โอเคเราจะเล่นทิ้งระยะห่างเนาะ
I often have scarlet dreams that are full of blood.
แต่เราเขา skill หมดก่อนก็จิ้มไปอีกหนึ่งทีโอ้โหเขาขี่คอเราแล้ว ก็มาดิครับ ก็มาดิ จิ้มไปอีกหนึ่งที เอ้ย flicker หนีไปแล้วนะ โอเค ตอนนี้ก็เสีย flicker ไปแล้วก็เดี๋ยวประมาณสัก3 นาที 40 กว่าวิเขาก็ flicker ใช้ได้อีกรอบเนาะ
Get away from me!
แล้วก็เน้นไปที่เน้นระยะเนาะ พยายามให้เขาอยู่ไกลๆกับ เราเนี่ยเขาจะตีเราได้
Fighting makes me feel truly complete.
เขาจะตีเราไม่ได้เนาะ อันเล่นมันมีทั้ง true damage อะมันก็ออกเกาะเวทนี่ถือว่าน่าจะกันได้ดีอยู่พอสมควรเลยเนาะ ออกก่อเวทกับออกก่อไอ้ก่อกันกายภาพนี่รู้สึกว่าอะไรนี่น่าจะเจาะไม่เข้าแล้วเนี่ย
Life.
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอันนี้เนี่ยมันแรงอยู่ตรงไหน ปึ๊บ ตีไปหนึ่งที ขี่คอเราแล้ว เดี๋ยว เกินไปเกินไป ต่อเติมขนาดนี้เลยเหรอ มันรอดแล้วเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อย บอกเลยหนีไม่รอดอ่ะ ตอนนี้เราพอเงินนำเราก็จะเล่นกดดันให้ได้มากที่สุดเนาะ อย่าให้เขาได้เล่นนะบอกเลย ถ้าเราได้ป้อมหน้านี่เราจะเล่นได้ง่ายกว่านี้เยอะเลย แต่เป็นที่เรียบร้อย นี่เขาก็จะเล่นยากแล้วเพราะเราได้ไปตั้งคิวหนึ่งแล้วก็ได้ทั้งป้อมด้วยเงินนำน่าจะ
Those with brains don't often use them.
เยอะอยู่เลยเนี่ย
What a shame.
เขาเพิ่งได้ดาบคีย์ไงผมได้ item ไป 2-3 item แล้วอะ โหไปจิ้มอะไรวะนะ ตะกี้ไปกดอัตโนมัติไปเล็งอะไรวะนะ เราจะเล่นพยายามกดดันให้เขาได้มากที่สุดเนาะ อย่าให้เขาได้เปรียบ นี่
I kill for a living.
ถ้าได้เปรียบนี่รู้สึกว่าจะน่ากลัวอยู่นะ เราจะกดดันให้เขาไปถึงที่สุดเอ้ยโอ้โหอย่างนี้นี่เอาไงดีเนี่ย ปั่นไปหนึ่งรอบ เข้าใกล้ไม่ได้เหรอ ก็มาดิ ปั่นไปหนึ่งรอบ ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ เฮ้ยโห ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยอะไรนะ ออกเกาะเวทแล้วก็ออกเกาะกายภาพที่ อะไรนี่เจาะไม่เข้าเลยอะ ปั่นไปอีกรอบไม่รอดไม่รอด ไปเกือบแล้วด้วย เกือบตายแล้วเกือบตายแล้วเนี่ย
I often have scarlet dreams that are full of blood.
โอเคชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นมุรามูสาเนาะ ขี่คออีกแล้วอะ โดนสิงอีกแล้ว เอาตาเลือดอย่างนั้นเหรอบอกเลยไม่รอดหรอก บางขนาดนี้นี่ตามชุดเดียวตายไหมเนี่ย ดันป้อมอะบอกเลยไม่ต้องการไม่ต้องการเราดันอย่างเดียวแล้ว จบเกมได้จบจบเกมได้จบเราจะดันอย่างเดียวเราไม่สน เอ้ย ปั่นไปหนึ่งรอบ ขี่คอยก็มาดิครับ ปั่นไปอีกรอบเอาซะเกือบตายเลย อย่างที่บอกเราจะจบได้จบเลย
Life is a battle.
เขาน่าจะเกิดทันอยู่เนี่ย ไม่ต้องการไม่ต้องการ เฮ้ยเราให้โอกาสเขาดีกว่า เราจะไม่ดันป้อม ขอหนึ่งคิวขอหนึ่งคิวก็มาดีครับ เฮ้ยตายเรียบร้อยเรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรา ดันป้อมแตกได้เนี่ยแต่เราไม่ดันดีกว่า คลิปน่าจะดันแตกก่อนนะ อ้าวคลิปเกิดทันโอเคถือว่าครั้งนี้รอดไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้โอกาสเขารอบนึงนะครับ ก็ถ้าผมได้อีกคิวนึงเนี่ยผมก็จะจบเลยนะครับ
Fighting makes me feel truly complete.
โอเคชิ้นต่อไปผมจะเอาเป็นตัดเลือดเนาะ บอกได้เลยว่าถ้าคีปไปสกิดอีกนิดนึงนี่แตกแน่นอน
I kill for a living.
มาแล้วเขาขี่คอมาแล้ว ไม่จ่อไม่เข้าเลยเนี่ย เดี๋ยวเราก็ฟันรัวๆเลย เดี๋ยวโอ้โหแรงเกินไป ผมแตกกันเนี่ย แตกกันเนี่ย
Get away from me!
เฮ้ยโอ้โหโดนล็อกขา เรียบร้อย โอเคเรามาเริ่มต้นใหม่ รอบนี้ผมแค่อาจจะพลาดเฉยๆนะ ผมแค่ระยะไปชิดเข้าเกินไป เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โหเข้าใกล้ขนาดนี้เลย ไม่น่าให้โอกาสเลยเด็กเกมนี่มันแรงจริงนะเนี่ย โอเคเราได้โอกาสมาเคลียร์แล้ว การรอบนี้ผมจะเล่นดีๆแล้ว เล่นนี่เราถ้าเราทิ้งระยะห่างนี่เราไม่น่าทิ้งได้นะ
I often have scarlet dreams that are full of blood.
เนี่ยมันแรงขนาดนี้เลย ผมออกเป็นอาร์ติออฟแล้วกันเวลาอะไรเขาขี่คอมานี่ผมจะได้กดแข็ง เชิญมาก่อนเชิญไปก่อนแล้วเขาขี่คอเดี๋ยวผมกดแข็งเลย
Those with brains don't often use them.
ขี่มาแล้ว
What a shame.
เอ๊ะ ตามไปหนึ่งที่คือต่อไว้ก่อนต่อไว้ก่อน เล่นระยะเล่นระยะเฮ้ยเขาฟิกเกอร์มาหา เดี๋ยว เรียบร้อยผมแตกไหมเนี่ยแตกโอ้โห แรงไปไหนวะนะ ฟิกเกอร์เข้ามาฆ่าเนี่ยเกินไป ออกรองเท้าก่อนแล้ว
Is a battle.
ออกกระเทียมไปต่อดีเนี่ย เงินไม่พอซื้อดาบแดงด้วย
Get away from me!
แต่เรื่องน่าจะเอาอยู่มั้งเนี่ย
Fighting makes me feel truly complete. Come hither!
ตอนนี้นี่เล่นทิ้งระยะห่างไม่ได้แล้วอะ นี่เขาเต็มขี่คอแล้วเนี่ย ถ้าขี่คอเนี่ยผมว่าผมแตกกันเนี่ย
I kill for a living.
มาแล้ว เดี๋ยวโอ้โหแรงเกินแรงไปแรงไป เดี๋ยวโอ้โห เอากันอีกแล้ว
Come hither.
เดี๋ยวผมจะ ทำการเหลี่ยมดันป้อมนะครับรอบนี้อย่างที่บอกคือดันได้คือจบเลยผมจะเนียนไปดันป้อมนะครับ ก็เรามาดูกันว่าอันเลนกับเวเลสเนี่ยอะไรจะดันป้อมแรงกว่ากัน
Scarlet dreams.
เงินไม่พอซื้อไอเทมอื่นด้วยผมจะดันเลยนะครับดันแล้ว ดัน เขาก็ดันเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยแตกโอ้โห แต่ที่เรียบร้อยดันป้อมโคตรแรงเลยอเลน ดันป้อมสู้ไม่ไหวถ้าผมมีเงินซื้อไอเทมอื่นนี่ผมจะ น่าจะดันแตกได้ก่อนนะเนี่ย ก็เกมนี้เป็นเกมที่ ตึงมากเลยไม่น่าทิ้งไว้ late game เลยทิ้งไว้ late อเลนนี่มันฟันรัวๆเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการมา1-1กับเวเลสเจอกับอเลนนะครับก็สรุปคร่าวๆนะครับก็เวเลสเนี่ยมันจะเก่งในช่วงต้นเกมแล้วก็อเลนเนี่ยมันจะ ชนะในตอน late game เนาะเพราะว่า damage ค่อนข้างที่จะแรงมากก็เอาจริงๆเนี่ยผมจบได้ก็จบไปแล้วนะครับแต่ว่าผมติดเล่นไงให้โอกาสเขาไปรอบนึง แล้วทีนี้เนี่ยพอผมหนีว่า late game เนี่ยมันก็เลยโดนเขาสวนยับเลยเนาะก็รับ damage นี้ไม่ไหวอเลน late game เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยเนาะ ก็ถ้าผมอยากให้ผมนึกหนึ่งกับตัวอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะหาว่าหนึ่งหนึ่งให้ทุกๆคนดูกันเนาะก็สำหรับเท่านี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
I got the future.